สวัสดีทุกคนนะครับผมพบกันกับเกม Gate Walker นะฮะซึ่งตอนนี้เล่นฟรีเป็น Alpha Test นะผมบน Steam นะเป็นเกมคอมพิวเตอร์นะ แล้วเท่าที่ดูมารู้สึกว่า มันจะคล้ายๆแนว Diablo รู้แค่นี้แหละ แล้วก็มาทดสอบกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับสำหรับใครที่มีคอมแล้วแบบปล่อยไว้เฉยอะไรเงี้ยเอามาลองเกมนี้กันดีกว่า ใครฆ่ากู ไปบอทไวเบสแอนโซครับผมตอนนี้ ระหว่างโหลดมาแล้ว โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน map หนึ่งนะครับผมเหมือนเป็นโต๊ะอาหารอะไรเงี้ย อาวุธจะมีอยู่3แบบนะครับมีธนู มีขวานมีเวท skill ไม่สวยเลย ธนูยังพอดูมีอะไรหน่อยเมฆจะเป็นโยนลูกกลมๆใส่พื้นตึ้มอาวุธขวานจะมีแค่2 skill ตีกับทุบ อันนี้ธนูมันยังมีท่านี้เว้ยเนี่ยถอยหลังยิงอะยังเท่อยู่นะ อย่างอื่นคืออีหยังเขาวะ นี่ก็จะเป็นการลงดันนะครับผมเปิดเข้ามาเปิดตรงสมุดนี้นะฮะเปิดปุ๊บก็เดินเข้าไปเลย รอเล่นต้องกด E เข้าไปนะ คือไม่เข้าใจว่ามึงจะเปิดเกตทำไมนะมึงเปิดแล้วมึงเดินเข้าไปไม่ได้ ต้องกด E เพื่อเข้าไปนะฮะ มี Challenge Chest 0 Secret Chest 0แปลว่าไม่มีอะไรน่าสนใจเลยใช่ไหมของในรอบนี้ อันนี้ก็กำลังโหลดแมปนะฮะรอสักครู่รอสักครู่ รอสาคูรอสาคู ไปไม่ตี มาแล้วนะครับบอกเลยว่าแมปค่อนข้างสวยนะ อันนี้คือเป็นกราฟิกสูงสุดหมดแล้วนะฮะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด มาไปดูกันดีกว่าเป็นยังไง ดูจาก map อยู่ขวาล่างนะฮะผมมันจะมีเส้นทางให้เราไปอยู่ วิ่งมาเรื่อยๆเฮ้ยกด E สำรวจได้นะครับ Water Source Gather เก็บได้อ๋อไม่เห็นกดเก็บได้เลย อย่าบอกนะมีค่าความเฮียมีค่าความหิวจริงด้วย โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหถึกชิบหาย ถ้ายิงคลิกขวาค่อนข้างแรงนะแต่ยิงคลิกซ้ายนี่ค่อนข้างเบา มีท่า space bar อยู่ไม่รู้ว่ากดเราได้อะไร มาครับแล่เนื้อนะฮะ ผมว่าเป็นแนว Survivor แน่เลยอะ To able to collect resource you must have the right to you better than quality อ๋อสามารถที่จะทำของที่ดีกว่านี้ได้ กดช่องไอเทมกดอะไรวะ นี่อยู่ขวาบน map M Pocket T K นี่โอ้โห skill ดูตาราง skill ยาวเป็นกิโลเลยเฮ้ย เยอะชิบหาย สังเกตจะหน้าเป็นตามรูปแบบอาวุธต่างๆนะครับ เยอะมากๆ อันนี้ craft กด L นะฮะ ก็สามารถ craft antidote going mushroom อะไรพวกนี้ได้หมดเลย You can craft นะผม icon upper right corner คือคลิกคลิกไปปุ๊บ craft ได้เลย เห็นไหมจะมีบอกนะครับว่า craft อะไรได้บ้าง ถ้าเกิดเอาไม้มาจะได้ torch ไอเชี่ยเกมนี้มันแนว Survivor ครับ แต่เป็นเล่นแบบ Diablo Pickaxe นะฮะ วางได้ปะขวานนี่คือ skinning ทีหนึ่ง อันนี้เหมือนแบบเอามาวางเอาไว้เฉย Round shield ถือโล่ได้นะครับ โล่เราก็ต่อยเอา เพราะกูไม่ได้เอาอาวุธมา โอเค โอเค รีบเล่นดีกว่าเขาส่งแล้วเกมนี้จะใช้พลังงานในการเล่นด้วย เก็บเก็บ เก็บให้หมดฮะ cotton fiber โอเคใบไม้ ตกใจใบไม้ นี่ไง เห็นหนูอยู่เมื่อกี้ อุ้ยพี่ลืมใช้ skill spacebar อะไรอ่ะ เฮ้ย เอาไว้เปลี่ยนตำแหน่งวะไว้หลบเฉยๆนะครับ เก็บ stone แล่เนื้อ เดี๋ยวเราจะทำ quest โดยเร็วนะครับ ดูทรงแล้วไม่งั้นยาวแน่นอน เราจะเล่นประมาณ 10 นาทีนะครับ จะดูว่า 10 นาทีของเกมนี้มันไปได้ถึงไหนเฮียโยนหิน ดู step การจุก stage complete นะฮะ โอเค ทำไมถึงมีฮานูบนล้อมรอบตัววะสงสัย Talk to Camp Master นะผมมันให้เราไปคุยกับ Camp Master รู้สึกว่าจะเก็บอะไรได้หลายอย่าง เล่นเพราะว่าเนี่ย โดดถอยโดดในได้หมด นี่นี่นี่ดูคุยกับคนที่มีเครื่องหมายตกใจบนหัวฮะ Report for duty
This is the backup we asked for?
ผ่านแล้วนะฮะ หา herb 4นะฮะผม quest ต่อไป ได้ cotton fiber มาแล้ว2 herb นี่เป็นสมุนไพรนะ นี่ว่าตกตามพื้นเนี่ย เกี่ยวเอา cotton fiber นะครับ herb น่าจะเป็นอันนี้ นี่ไง หา herb 4 herb จะเป็นดอกชมพูชมพูนะครับ อย่างที่เห็นเราก็ค่อยเกี่ยว สามารถซูมมาดูภาพใกล้ๆได้นะ มันน่าจะเป็นระบบใหม่ๆ แปลกๆอะ่ะ แต่ถามว่าภาพโอเคไหมก็โอเคในระดับหนึ่งแต่มอนมันเก่งชิบหายเลย ปกติมอนไม่ควรเก่งขนาดนี้นะฮะ ได้ครบละไปส่ง Open Craft นะฮะ กด L อันไหนที่ใช้ herb กับอันนี้วะ เมนู clean craft bottle clean material อันนี้ อะไรคือ clean วะ อะไรคือ clean material วะเนี่ย basic damage grenade act torch advanced healing healing grenade healing kit basic healing antidote ไม่ใช่ มันให้กูคราฟอะไรเนี่ย แดกเวลาเนี่ย เฮ้ย craft sleeping bag ได้วะ เอาไว้นอน Campfire Teaser อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาเว้ย ขวดเปล่า ขวดเปล่า Heat Void Crystal Cold Crystal Shock Crystal อ๋อ เราสามารถ craft ที่นี้ได้ด้วยนะ Mushroom Lumberjack Monkey Bat Ear เฮ้ย ทำซุปได้ จะ Restore Shield นะครับ ทุกๆ2วินาที Meat Water Can อุ้ย ขาด Snow เฮ้ย มันให้ craft อะไรอ่ะ Opening craft menu and select clean material then place craft button Clean material เหรอ Alter off hand ไอ้เหี้ยมันจะจบตรงนี้วะเนี่ย การถ้าเกิดเราไปต่อไม่ได้จริงๆนี่ถือว่าระบบแม่งห่วยเว้ยทำให้เราแบบว่าเป็นผู้เล่นใหม่ไม่เข้าใจเข้าใจปะได้ sleeping bag มา clean material หมายถึงอะไรวะ เราแม่งไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยว่าจะจบแค่นี้วะเนี่ยการรีวิวเกมของกู ฮัลโหลอย่าไปไกลกว่านี้ครับ ขอหน่อยได้ไหม มันบอกว่ามึงเริ่มหิวนะ แดกด้วย เออ กูรู้ละ กินน้ำนะครับผม เติมได้แล้วเห็นปะ Cotton fiber stone herb campfire sleeping bag เนี่ยเราวางตี้นอนได้ กินอาหาร โอเค ก็ต้องกินข้าวด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ เอาไงดีอะ First Expedition Open Crafting Menu and select clean material คือกูไม่รู้ว่า clean material คืออะไร clean แปลว่าสะอาดปะก็เมื่อกี้ก็ลองคราฟดูแล้ว ถ้าเกิดไปต่อไม่ได้จบปะเนี่ย เราอาจจะเป็นเจ้าของช่องที่โง่นะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดใครดูเข้าใจยังไงก็บอกได้นะผม เพราะว่าช่องผมคงมาได้แค่นี้ดูทรงละ สังเกต หินหนูแม่งปาหินได้เหรอวะ มันคือหนูไหม ได้ too high monkey bear ear ผมว่าอาจจะจบแค่นี้ <laughs> ดูทรงละไอสัตว์ไปได้ไม่ไกลเลย แม่งโยนหินได้พระเจ้า อยากไปให้ไกลกว่านี้นะครับแต่ดูทรงเราจะมาได้แค่นี้ กด P สามารถ teleport ได้นะฮะ skill มันก็โอเคอยู่ถามว่าเวลายิงสะใจไหมก็ถือว่าสะใจนะครับ แต่ภาพดูแข็งๆนะ โอ้ยตัดต้นไม้ได้เว้ย ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าคุณทำยังไง ตัวมันก็มี step นะแบบมองเห็นเป้าบบก็สามารถแบบโดดหลบอะไรอย่างงี้ได้หมด เนี่ยครับเราสามารถ fight ได้โดยแทบไม่เสียเลือดเลยนะฮะ Key material คืออะไรได้จบละ อวสานแน่ๆดูทรงละ เราก็เลือก craft bottom แล้วนะครับผม เราอาจจะผิดพลาดอะไรไปสักอย่างนะ ลองพยายามหาหุ้ย สีฟ้าคืออะไรอ่ะต้องลองไปวะ Water Source ไม่ได้ไปไม่ได้นี่ เจอละมาได้ครับผม ได้เบอร์รี่นะฮะ ยัง Monkey Ear รู้สึกจะมีหลายอย่างที่เราเก็บได้นะครับหน้าตาแปลกๆแบบนี้เห็นไหม Glowing Mushroom ดอกละ90ตอนนี้บอกเลยว่าได้มาเยอะมากๆอ่ะ กด L เพื่อคราฟ คีนอยู่ไหนวะ Antidote ไม่ใช่ Glowing Mushroom Ointment Torch ตอนนี้เราสร้างเขาเพลิงได้นะอ่ะลองสร้างดู Advanced Healing Healing Grenade ดูของ tier 1ก่อนเพราะว่านั่นเป็นของใน quest อะ เตียงทำแล้วไม้ทำแล้ว Teaser Detector เฮ้ย เข็มทิศหาของวะ สักหน่อยสักหน่อย นี่ไง โอ้โห ผ่าน quest แล้วไอ้เหี้ย ต่อไปก็ craft Basic Healing กว่าจะเจอนะฮะ กูจะเลิกเล่นอยู่แล้ว Basic Healing Grenade นะฮะผม เรียบร้อย อ่ะ มาดูกันว่า Basic Healing Grenade ทำอะไรได้นะ สักครู่ นี่ครับ กด C ฮะ ตั้มโยนแล้วก็ฮิวได้เลยนะฮะผม มาดูต่อ เมื่อกี้เราได้ทอชมา นี่ครับ ถือได้แล้วเห็นปะเอาธนูไว้เบอร์5เลย ไม่มีปุ่มสลับของง่ายๆเหรอ ไม่ได้เลย ต้องเปิดแล้วใส่เหรอ ทำไมพวกนั้นมันตั้งเลขได้วะ มาลองเข็มทิศไหม เข็มทิศหาของ เดี๋ยวค่อยครับ Craft item basic healing kit โอ้ยเริ่มไปได้อีกหน่อยแล้วว่ะ แต่เวลาเรามีน้อย เราจะพยายามไปให้ไกลมากที่สุด ซึ่งนั่นแหละครับ ไม่ไกลแน่นอน Basic Healing Kit ทำเป็น tier 1ก่อน นี่ไง มันจะเรียงกันเลยนะครับ ทำ Clean Material อีกหนึ่ง รู้สึกว่าได้มาจาก Any Fiber นะฮะ Talk to Master ที่แคมป์นะผม โดดลงไม่ได้ โอ้โห ขึ้นมาแล้วโดดลงไม่ได้นะฮะ เล่นยากเลย ผมอยากรู้ว่า quest ต่อไปมันคืออะไรนะฮะ กดผิด skill ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย พอมันเริ่มเป็นมันก็เริ่มสนุกครับ <laughs> แต่เมื่อกี้ผมหาของเจอผมไปกด tier 1อ่ะ
So you have already
มันก็เลยเจอครับบ่นนิดนึง ทำอย่างนี้ไม่พอ มันต้องกดปุ๊บขึ้นมาเลยอะไรอย่างงี้ Monkey Bat Ear Soup 3 อันนะฮะ Monkey Bat Ear กดง่ายๆเลยครับ นี่ครับผม 3 อัน บอกเลยว่าได้เยอะมาก เรียบร้อยครับ Delivery to Albert นะครับผม Albert บอกว่าอร่อยมาก มันไม่ได้บอกกูบอกเองนี่แหละ <laughs> โอเค ไปไหนต่อ Eat Monkey Ear Soup นะฮะ มันให้เราแดกซุปที่เราทำเมื่อกี้ เรียบร้อยนะครับ เนี่ยทำ quest ผ่านรัวๆแล้ว อันนี้แปลว่าเราเริ่มเข้าใจเกม
Hello.
ฉันต้องการพักผ่อนนะฮะ
I heard from soldiers that you
ทำเตียงขึ้นมานะครับ เราก็วางเตียง ทำมาแล้วทำมาแล้ว ทำ3อันอะ ดูมึงเอาค้อนทุบเตียง มิติใหม่แห่งการ Lay sleeping bag นะผม คือมึงทำเหมือนถุงนอนมากครับ แต่ว่าเวลามึงนอนมึงนอนบนถุงนอน มิติใหม่ มิติใหม่มึงเยอะมาก
So you're awake. It
Go to ancient ruin นะฮะผม เอาละเราจะได้ลงดันแล้วนะครับ แต่ทีนี้ เราจะพาดูนิดนึง ซึ่งเรายังไม่ลงนะ เพราะว่า เราจะรีวิวแค่ 10 นาทีของเกม Ancient Ruin อยู่นู่น เราพาไปดูหน้า ข้างหน้า โอ๊ย หิวน้ำอีกแล้วฮะ น้ำอยู่ไหนวะ นี่ไง โอเค แล้วก็กินเนื้ออีกหน่อยขนมปัง ดูสเต็ปด้วยหนูโหดวะโหดวะ เริ่มหิวด้วย พุ่งไปดันก่อน จะพาไปดูหน้าดันนิดนึงนะครับ สำหรับถ้าเกิดสนใจจะดูต่อจริงๆเนี่ย เราจะลงดันให้ดู ซึ่ง สำหรับผมก็น่าลงหรือเปล่านะ ถ้าอยากให้มี EP 2 อ่ะ เราจะพาไปดู อยากเห็น skill ที่มากมายกว่านี้ครับ รู้สึกของทุกอย่างนี่ผมเก็บหมดเลยนะ ผมว่าผมไม่มีอาหารกินวะมีขนมปังอีกหนึ่ง โซน เบอร์รี่ แต่ว่าเรามีกองไฟอยู่ครับ สามารถทำแดก ได้อยู่ รู้สึกเราถึงดันละ บนล่าง อุ้ย เอาใหม่ใหม่ใหม่ โอ้ย โอ้โห ดู โอ้โห โอ้โห เรื่องการควบคุมเนี่ย ถือว่ามันนะ ถือว่ามันนะ แบบ เมื่อกี้เรากดรหัสผิดครับ เมื่อกี้จะเปิดดันเราต้องกดรหัสด้วยนะ เอาละเว้ย เอาเชี่ยหาย ยังไม่ทันได้ของเลย บนล่าง อุ้ย กดผิด สัตว์ บนล่างบนซ้ายขวา ตอนแรกนึกว่ามันจะเก่งมากๆครับ แต่เปล่านะฮะ ไม่เก่งที่คิด ไม่สามารถเอาอะไรจากตัวมันได้ด้วย บนล่างบนซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ไม่วะ ไม่ยังโผล่มาอีกวะ เปิดละเปิดละเปิดละ เวลาประตูเปิดถือว่างาม ถือว่าสวย แล้วเราจะพาไฟตัวหนึ่ง Ancient Golem หน้าตาน่ากลัวนะครับแต่ว่าไม่เท่าไหร่วะ เกมมันดูแข็งๆนะฮะแต่แบบว่าถือว่าใช้ได้นะ ไอเชื่ออย่างเจ๋งอ่ะ รู้สึกไม่น่าเรียกว่าดันได้ครับ skill Q เรา slow ศัตรูได้นะฮะ สังเกตมันจะวิ่งช้า เดินยิงได้นะครับแต่สุดท้ายก็ตามกูทันอยู่ดี Stage complete นะผมมา นึกว่าดันมันจะกว้างเว้ยเคยเป็นว่าทุกคนได้ดูเลยว่าเป็นยังไง โอเคครับ Active Panel Panel คืออันไหน คือกูจะรีวิว10นาทีไอสัตว์มันก็เพลินอยู่นิดนึงนะ Interrupt โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยพามาดูกลไกเกมเอ้ยมันก็สวยดีนะ มีความแนว มีความสวยในตัวมันนะฮะ เมื่อกี้เป็นผู้เฝ้าประตูแน่เลย เมื่อกี้กูได้อะไรมาบ้างวะนี่ครับ Asian Syrup โหลดแมปใหม่แล้ว โอเคสำหรับเราก็ พอแค่นี้ละกันได้รับ damage 2,600 นะฮะ damage heal 468 damage ที่ทำได้ 44,000จบแล้วหรือเปล่า
What the heck happened? The ancient ruins.
แต่ เราจะเอาไว้แค่นี้นะ
The device.
อันนี้คือเหมือนกับว่าเราผ่านและ ผ่านด่านเมื่อกี้แล้วหมดแล้ว แล้วเราถ้าเกิดจะไปต่อก็น่าไป map ถัดไปนะฮะ <laughs> กูจะบอกเลิกหลายทีไรสัตว์ มีอะไรให้ กูสงสัยตลอด
You woke up. Fortunate you can.
ในเกมนี้ Talk to World Cheese เอาวะปะพาไปดูการค้าอาวุธนิดหน่อย <laughs> ไม่ได้เลิก ไอสัตว์ไม่ได้เลิกบอกเลย Weapon
Look who's here.
For Star Bow ดีครับ
Sometimes it is better
ธนูนี่เป็นอะไรที่ดีมากๆ Regular Bow tier 2นะฮะ มาดูทำอาวุธกันดีกว่า สามารถทำชุดได้ skill power อุ้ย ของใหม่ลืมเลยอะเตง มาดูชุดกัน มาพาดูชุดก่อนเลิก อันนี้กูจะเลิกจริงๆแล้ว Solid Include รู้สึกว่ามีแล้ว มันขาดชุดปะเอา ชุดก็มีอยู่แล้วคุณทำชุดทำไมเนี่ย โอเคเข้าใจเกมแล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนชุดเนี่ยจะมี skill ใหม่นะฮะมาดูกัน มาจบละ ท่าใหม่ครับท่า R ว้าวใช้ได้โอเคเจอกันที่ถัดไปนะครับผมถ้าถามว่ารักไหมบอกว่ารักสิอยากดูต่อคอมเมนต์มา เราจะพาไปดูต่อ